น้องหญิง
จางซานเคยฆ่าข่มขืนชิงชิง พี่น้องร่วมหอสังคีตข้าเคยเห็นเองกับตา เมื่อหลายปีก่อนในย่านผิงคัง อาวุธสังหารคือกรรไกรเล่มหนึ่ง มีคนไปแจ้งทางการ แต่หลักฐานไม่เพียงพอ อันธพาลนั่นลอยนวลเหนือกฎหมาย ในเมื่อเจ้าเห็นกับตาทำไมถึงไม่ชี้ตัวเขา ข้าไม่กล้าวันนี้ที่ข้าสังเกตเจ้าไม่เหมือนคนรักตัวกลัวตายข้าไม่กลัวตาย กลัวว่าหากถูกแก้แค้น จะไม่มีโอกาสแก้แค้นให้ท่านพ่อ แต่หลายปีที่ผ่านมาข้ารู้สึกผิดต่อชิงชิงมาตลอดนึกได้ว่ายังมีอีกวิธีที่ฆ่าจางซานได้ ก็คือการจ้างนักฆ่า แต่ว่าข้าต้องการเงินข้าขอจากเมิ่งปู้อีจนแล้วจนรอดก็ไม่ยอมให้
ข้า
ท่านพี่ ท่านยากจนมาตั้งแต่เด็กเป็นแค่ผู้น้อย เงินเดือนก็น้อยนิด ข้าไม่ได้ให้เหตุผลกับท่านท่านไม่ให้เงินข้า ไม่โทษท่านหรอก ต่อมาข้าพบว่า เฉียนเจิ้งเท่าแก่ร้านจินซิ่วจะมาดูข้าดีผีผาทุกวัน สายตาของผู้ชาย ข้าก็พอดูออก
อุ้ย เฮ้ย มีคนอยู่
ขออภัยเจ้าค่ะ
เออเออ อ๋อ ข้าต่างหากที่ต้องขออภัย แม่นางมาหลบฝนหรือ
อืม
งั้นพวกเรามาหลบฝนด้วยกันเถอะ
ที่แก่เฉียนเสื้อผ้าเปียกหมดแล้วจะใส่กลับไปเลย เดี๋ยวจะเป็นหวัด
แม่นาง เสื้อผ้าของเจ้าก็เปียก ข้าจะก่อกองไฟ แล้วผิงด้วยกันเถอะ
ข้าบ่นเรื่องความน้อยเนื้อต่ำใจที่แต่งกับเมิ่งปู้อีบอกไปในว่าจะคบหาเขาจึงยืมเงินสำหรับจ้างนักฆ่ามาได้โดยง่าย ข้าทำเรื่องที่ผิดต่อท่าน ขอให้เสมียนเมิ่ง อย่ากับข้าเถอะ ท่านจิตใจดี ขยันมัธยัสถ์ ควรได้เจอคนดีๆมีลูกหลานเต็มบ้าน
เจ้าพูดเหลวไหลอะไร ข้าต่างหากที่ฆ่าจางซาน ไม่เกี่ยวอะไร กับเฉียนเจิ้งเลย
เมิ่งปู้อีเขาไม่ยอมให้เงินหงเย่าใช้ภรรยาที่งดงามเพียงนี้ก็ควรมีเครื่องประดับและเสื้อผ้าที่งดงามที่สุดให้กับนางไม่ใช่หรือ
วันนั้นข้านัดเหยียนจุนเซียน เพื่อหลอกถามฐานะที่แท้จริงของหมิงซือ ใครจะรู้ว่าจางซานจู่ๆมาเคาะประตู บีบจะเอาเงินจากข้าข้าคิดว่าคงเพราะนักฆ่าที่จ้างไร้ความสามารถทำให้ความแตก ที่จริงข้าก็ยังเหลือเงินอยู่ ตอนจะยอมให้เพื่อเอาชีวิตรอดเมิ่งปู้อีก็กลับมา ข้าเลยให้จางซานซ่อนตัวอยู่ในตู้หลังกันเมิ่งปู้อีออกไปจึงไปส่งเหยียนจุนเซียนพอกลับถึงบ้านก็พบจางซานนอนอยู่ที่พื้น ข้าคิดว่า นี่แหละคือโอกาส ข้ากับชิงชิงเป็นพี่น้องที่รักกันมากตอนที่ยังเข้าออกย่านผิงคังนางดูแลข้าดีมาก ข้าจึงใช้วิธี ตาต่อตาฟันต่อฟัน ใช้วิธีเดียวกับที่จางซานฆ่าชิงชิง ดังนั้นหงเย่า ไม่เกี่ยวข้องกับเมิ่งปู้อี
เหมือนว่าเจ้าจะสารภาพแต่ก็ยังปิดบังบางอย่างเอาไว้ ข้าขอถามเจ้าหน่อยงูอีผิงจื้อที่ซ่อนอยู่ในตู้เนี่ยเจ้ารู้หรือไม่
มีงูหรือ ไม่เจ้าค่ะ หากว่ามีมันก็คงเลื้อยมาเองบ้านข้าใกล้ชุยเจียงมาก
งูอีผิงจื้อไม่ใช่งูธรรมดาเมิ่งปูอีก็สารภาพแล้วว่ามีแผนจะใช้งูสังหารคน ดูท่าพวกเจ้าสามีภรรยา ยังไม่มีโอกาสได้เตรียมกันสินะ
เอาล่ะ ข้าเชิญนักชันสูตรหลายคนมาร่วมชันสูตรอีกครั้ง พวกเราลงความเห็นร่วมกันว่าจางซานตายเพราะขาดอากาศหายใจ หรือก็คือเขาถูกงูรัดคอจนตายก่อน ดังนั้น ข้อหาที่หงเย่าใช้กรรไกรแทงจางซานจนตาย จึงไม่ถือเป็นความผิด
ขอบคุณบุญคุณอันยิ่งใหญ่ ช่วยชีวิตภรรยาข้า
แต่ว่า ต่อให้จางซานตายไปแล้ว การใช้ของมีคมแทงศพก็ยังผิดอยู่
ทราบขอรับ แล้วจะลงโทษยังไง
ฮ่องเต้องค์ใหม่เพิ่งครองราชย์กวดขันระเบียบสังคม ผู้ทำลายศพต้องจำคุก ไม่น้อยกว่าสามปีหรือ โทษสักหน้า
ภรรยาข้า หน้าตางดงามมีนิสัยชอบความคึกครื้นหากเสียโฉมไป วันข้างหน้า นางจะออกไปดีดผาให้ผู้คนฟังได้อย่างไร ข้าเองก็เป็นคนน่าเบื่อไม่รู้จักวิธีเอาใจภรรยาหากยังออกไปผ่อนคลายไม่ได้ถ้าว่าชาตินี้นางจะหาความสุขได้อย่างไรดังนั้นข้ารบกวนคุณหนูเผยไปบอกนางที ข้ายินดีรอนางสามปีขอนางอย่าเลือกโทษสักหน้าเลยเมื่อปู่อีรบกวนด้วย
หงเย่าเลือกเอง เรื่องนี้ไม่อาจฟังท่านพี่ ขอให้ลงโทษสักหน้าเข้าโดยเร็ว ยิ่งเร็วยิ่งดี ชีวิตสั้นนัก หากได้อยู่กับสามีในเร็ววัน แผลจากโทษสักหน้า ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ หงเย่า
หงเย่า
ผู้มีพระคุณอย่าเกลี้ยกล่อมเลย ล้างแค้นสำเร็จแล้ว เพียงรู้สึกผิดต่อเมืองหลาง จะใจร้ายให้เขารอสามปีได้ยังไง ข้าตัดสินใจแล้ว รบกวนคุณหนูเผย แจ้งที่ปรึกษาหลูให้ที หงเย่าขอบคุณยิ่งนัก
พี่บุญธรรมเงินที่เราหามาได้ต้องแบ่งกันพี่บุญธรรมรับไปครึ่งหนึ่งนะ
เฮ้ยได้ยังไงจะจะทำแบบนี้ได้ยังไง
ไม่ได้เอาไว้ให้ท่านใช้เอง พี่บุญธรรมเป็นหัวหน้าสายลับที่ว่าการยงโจไม่มีเงินพอสำหรับงานข่าวกรองจะช่วยฉางอันสงบสุขได้หรือ
นี่เจ้าควักเงินตัวเองชดเชยให้ที่ว่าการยงโจหรือ
ไม่ได้ชดเชย ในอนาคตพี่บุญธรรมจะต้องสร้างหน่วยสายลับขนาดใหญ่ให้กับฉางอันเพื่อรวบรวมข่าวกรองสำคัญช่วยที่ว่าการยงโจสืบสวนคดีปริศนากระทั่งคดีใหญ่ที่เกี่ยวพันถึงความมั่นคงของราชสำนักเวลานั้นย่อมได้รางวัลตอบแทนตอนนี้ใช้เงินแค่นี้จะนับภาษาอะไร
เดี๋ยวนะ เรื่องนี้เจ้าหารือกับหลูหลิงเฟิงมาก่อนแล้วใช่ไหม
<laughs> เขานี่แหละที่เป็นคนเสนอ
แบบนี้นี่เอง เจ้าเป็นภรรยาผู้เกื้อหนุนหลูหลิงเฟิงโดยแท้ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ ข้าจะไม่ยักยอกไว้ส่วนตัวแน่ เงินที่ได้มาจะใช้เพื่อกิจการข่าวกรอง และหวังว่าข่าวกรอง จะรักษาความสงบของเมืองหลวงและเสถียรภาพของแผ่นดินต้าถังได้ หากข้าได้รางวัลมาจะคืนให้กับน้องบุญธรรมเป็นสองเท่าเลย
<laughs> ด้วยคุณธรรมปัญญาและความเด็ดเดี่ยวของพี่บุญธรรมใครจะกล้าสงสัย
<laughs> ความหมายหัวหน้าสู่ข้าเข้าใจเงินยังไม่ต้องให้ก็ได้
ทำไม น้อยไปหรือ
เอ๊ะไม่ใช่ขอรับ <laughs> ข้าน่ะค้าขายอัญมณีที่ฉางอันมีบ้านอยู่ร้อยกว่าหลัง
และยังมาเป็นสายลับอีกหรือ
ฮะเพราะว่าข้าหยวนเปาชอบสืบหาข่าวติดเป็นนิสัยดังนั้นต่อให้ต้องขาดทุนข้าก็ยอมจ่ายเงินก้อนโตให้ได้ข่าวกรอง เออแต่ว่า บอกหัวหน้าสูตามตรง เมื่อก่อนข้ามีบ้านมากกว่านี้ แต่พอทำงานเสริมเป็นสายลับขาดทุนไปหลายหลังแล้ว
เฮ้ย น่ายกย่องจริงๆ มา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 ข้าขอคารวะ
<laughs> ได้ได้ได้
ขอคารวะด้วย
<laughs> ได้ได้ได้
ทุกท่าน เราเพิ่งมาถึงที่นี่ และต้องอยู่ที่นี่ไปอีกเป็นเวลาครึ่งเดือน ดังนั้น
พี่น้องทั้งหลาย หัวหน้าคณะหมายความว่าให้ตั้งใจทำงาน ขับร้องไปตามที่ควร สิ่งใดไม่ควรกล่าวก็อย่าหลุดปาก
หัวหน้าคณะวางใจ เราจำคำสั่งของท่านได้ขึ้นใจแล้ว จริงไหม พี่น้องทั้งหลาย
ใช่แล้ว
เทียบกับกวีพวกนั้นแล้ว เฒ่าแก่ของเขา เป็นคนอวบอิ่มมีฐานะ
พี่น้องทั้งหลาย พวกเจ้าเข้าใจที่ผู้ดูแลโหพูดใช่ไหม อย่ามัวแต่ประจบกวี เถ้าแก่ตั้งหากที่เป็นนายจ้าง พวกเจ้าต้องเคารพเป็นพิเศษ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ข้ามีนามว่าซางเอ๋อ รู้สึกเป็นเกียรติยิ่งนัก ที่ได้บรรเลงเพลงให้ทุกท่าน
นี่มัน
เฮ้ย บทแรกเป็นกวีของข้าหวังโย่ป๋อท่านทั้งสองยอมแพ้ไหม
เพิ่งจะเริ่มเองนะ
เอ้าเขียนเลย
อ๋อ นักกวีหวังโย่ป๋อได้ไปหนึ่งบท
สหายหวังได้คะแนนคนแรกมาดื่มให้เขากันมา
มา
สหายหวัง
สหายเก่า
ข้าน้อยอาปี้คารวะทุกท่าน
เออ อืม ขออภัยแล้วขออภัย <laughs> กวีบทนี้เป็นของข้า
สหายเก่านี่นะ
<laughs> กวีเกาตาได้ไปหนึ่งบท
อืม
อืม อืม
เฮ้ย
สหายหวังท่านอีกแล้ว
สหายเลิงกวีบทนี้ก็เป็นของข้าอีกแล้ว
อืม
เขียนลงไป
กวีหวังย่อป๋อ ได้ไปสองบท
แม่ต้องขอนำสหายทั้งสองไปก่อนข้าขอดื่มให้ทุกท่าน
ข้าชื่อเป้าเป้า เป้าจากคำว่าเสือดำไม่ใช่เป้าจากบัณฑิตกอดหญิงงามเชิญทุกท่านตามสบายหากดื่มครบสามจอกแล้วนึกอยากกอดข้าข้าจะกลับมาใหม่
ข้าชื่อเสี่ยวพา คารวะคุณชายทั้งหลาย
缓缓软郎归，匆匆逝如追。杯中之傲邪，太平醉相护。
ของข้า ของข้ากวีของข้า
เออ
มีคนขับร้องกวีที่ข้าเขียนด้วยหรือนี่
เออ
<laughs> ไม่นาน หรือกวีข้าเริ่มเป็นที่รู้จักแล้ว
เจ้าค่ะ
ไอ้ยานี่ แล้วข้าจะเผชิญหน้ามหากวีทั้งสามได้อย่างไร น่าอายน่าอายจริงๆ
นักกวีรวนต้าสงได้ไปหนึ่งบท
ไอ้ยา ไม่นับนับไม่ได้นะ นี่ สหายหวัง
เพลงนี้เป็นเพลงที่ข้าชอบร้องที่สุดไม่คิดเลยว่าผู้ประพันธ์จะอยู่ในงานนี้ด้วยมิทราบว่าเสี่ยวพาจะมีวาสนาได้ดื่มให้ท่านหรือไม่
แม่นางพูดผิดไปแล้ว ข้าต่างหากที่ต้องดื่มให้เจ้า มารินสุรา มา
อืม
เออดื่ม ดื่มดื่ม
สหายเลิง ตั้งแต่ขับร้องมายังไม่มีของท่านสักบทเลยนะน้องชายขอดื่มให้ท่านสักจอกเป็นการปลอบใจ อืม <laughs>
สหายหวัง ข้าเคยอ่านรวมกวีของสหายเลิงแม้ผลงานไม่มากแต่ก็มีงานชิ้นเอกไม่น้อยคงเป็นเพราะยังเผยแพร่ยังไม่ถึงฉางอันเท่านั้นเอง
หลูอูหมิงข้ารู้ว่าท่านกับเลิงจีน่ะเป็นสหายเก่าข้าบอกแล้วว่าข้าไม่รังเกียจท่านแต่ท่านก็ไม่มีสิทธิ์ พูดเข้าข้างเขา
สหายหวังหมายความว่า เราสองคน รู้จักกับเลิงจีมานานกว่านะ
สหายเก่าท่านไม่จำเป็นต้องอธิบายวันนี้เรามาพูดความในใจกันให้หมดไปเลยเถอะ เลิงจี สมัยเราสามคนอยู่ที่ลั่วหยางตาก็มีชื่อเสียงในวงการพอๆกันสุดท้ายท่านก็ทิ้งพวกเราไปยังหนานโจวบอกว่าสี่คุณชายแห่งหนานโจวรักใคร่กันดุจพี่น้องผลก็คือสี่คุณชายกลับกลายเป็นเพียงเรื่องตลก คิดว่าที่ท่านเสียไปมีเพียงกวีเหรอสิ่งที่ท่านเสียไปสำคัญกว่าที่ท่านคิดมากมายนัก
สหายหวังท่านช่างเถอะช่างเถอะ
ข้าพูดผิดเหรอ
นางสังคลี่สองสามคนก่อนหน้านี้ล้วนธรรมดาไม่น่าประทับใจสิ่งที่ขับร้องก็มีบทเพลงพื้นบ้านไหนเลยจะเทียบกับบทเพลงชั้นสูงได้เลิงจีไร้ความสามารถกวีที่เขียนคนหยาบช้าไม่อาจเข้าถึง หากวันนี้ไม่มีผู้ใดขับร้องกวีของข้าข้าก็จะลงโทษตัวเองสามจอกแล้ววางผู้กันหยุดเขียนกวีและไม่ไปเทียบชั้นกับพวกท่านอีก ตลอดชีวิต
ที่เขาพูดหมายความว่าอย่างไร
สหายหวังกลับไปนั่ง
ทางนี้
iQIYI。